ชิ้นงานนี้ถักด้วยคอตตอนนมสี่พายแล้วก็เข็มเบอร์สี่นะคะ พอดีว่าคือจะใช้ไหมสีเขียวแล้วมันกลืนไปกับฉากหลังนะคะ เพื่อเป็นการสาธิตแล้วก็เห็นการถักได้ชัดเจนขึ้นก็เลยจะเปลี่ยนเป็นไหมสีส้มนี้นะคะ ดู ขั้นตอนในการถักคร่าวๆนะคะ เราจะขึ้นชิ้นงานด้วยวงกลมค่ะหนึ่งแพทเทิร์นที่ทำกลีบสี่แฉกนี้นะคะ ก็จะใช้แพทเทิร์นเดียวกันทั้งสี่แฉกเลยนะคะ หนึ่งช่วงลายเนี่ยคือใช้พื้นที่ x ไป สอง เอ็กซ์ นะคะ มีสี่แฉกนะคะ ก็ใช้ x ละสองนี่ก็คือจะครบแปดห่วงพอดีนะคะ เรามาขึ้นชิ้นงานกัน ขึ้นต้นด้วยห่วงวงกลม นี่คือปลายไหมนะคะ พันนิ้วชี้มาพันนิ้วโป้ง จับไหมไว้นะคะ เอา เข็ม ควักจากนิ้วชี้ อย่างนี้นะคะ แล้วก็ควักลอดอีกครั้งหนึ่ง เราก็จะได้ห่วงวงกลมแล้วค่ะ นี่คือการถักห่วงวงกลม มันปลายไหมนี่จะสามารถ ดึงเข้าดึงออกได้นะคะ แล้วเราก็ถัก x ทั้งหมด แปด เอ็กซ์ นะคะ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด ค่ะ ได้แปด x แล้วก็รูดให้เป็นวงกลมนะคะ จากนั้นจะเป็นการเชื่อมแถวนะคะ วิธีการเชื่อมแถว ก็ให้จิ้มลงที่ห่วงที่หนึ่งนะคะ ขึ้นมาให้ได้ทั้งสองเส้นเลยนะคะ แล้วก็ควักไหมลอด ควักไหมลอดแบบนี้นะคะ ก็จะเป็นการเชื่อมห่วงค่ะ แล้วทีนี้เรามาเริ่มขั้นตอนการถัก ถักใบกันนะคะ ขึ้นต้นด้วยโซ่เจ็ดค่ะ นี่นะคะที่เป็นห่วงตรงนี้ มีโซ่ทั้งหมดเจ็ดโซ่นะคะ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ดค่ะ พอได้เจ็ดโซ่นะคะ เราจะควัก ควักไหมเนี่ยนะคะ ให้ได้เจ็ดครั้งค่ะ วิธีการควักนะคะ ห่วงแรกให้พันหัวเข็มก่อนหนึ่งครั้งนะคะ เราจะเห็นสัญลักษณ์ตรงนี้นะคะ เราจะเห็นที่มันมีขีดตัดหมายถึงเราจะต้องพันหัวเข็ม ก่อนหนึ่งครั้งนะคะ ได้ โซ่เจ็ดแล้วพันหัวเข็มหนึ่งครั้ง พันหัวเข็มจิ้มลงโซ่ที่สองค่ะ แล้วก็ควักขึ้นมา จิ้มลงโซ่ที่สองควักขึ้นมาค้างไว้เฉยๆแบบนี้นะคะ แล้วทีนี้เราก็ควักให้ได้ทั้งหมดเจ็ดครั้งค่ะ ก็ดูตามลายโซ่นะคะ ดูตามลายโซ่ควักขึ้นมาค่ะ สอง สาม สี่ ห้า หก ควักครั้งที่เจ็ดจะอยู่ที่ เอ็กซ์ หนึ่ง นะคะ ควักครั้งที่เจ็ดอยู่ที่ เอ็กซ์ หนึ่ง จิ้มลงไปที่ เอ็กซ์ หนึ่ง เลยค่ะ ควักขึ้นมา จากนั้นเราจะปลดทีละสองห่วงนะคะ ปลดหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก ปลดครั้งที่เจ็ดนะคะ จะมีอยู่สามห่วง เนื่องจากเราพันหัวเข็มไว้ค่ะ ก็รวบทีเดียวสามห่วงนะคะ ที่เราพันหัวเข็มก็เพื่อเพิ่มให้ได้รูปทรงที่เป็นปลายตรงนี้นะคะ มันจะได้ขยายออกอะค่ะ แล้วเราจบแถวที่หนึ่งแล้วนะคะ แถวที่หนึ่งผ่านไป เรามาขึ้นแถวที่สองค่ะ แถวที่สองขึ้นต้นด้วยโซ่หนึ่งนะคะ แล้วก็จะมีการควักทั้งหมดแปดครั้งนะคะ มาดูวิธีการค่ะ โซ่หนึ่งค่ะ พันหัวเข็ม เราก็จะเริ่มควักไหมขึ้นมานะคะ จิ้มลงที่ห่วงแรกเลยนะคะ เราจะเห็นเป็นเส้น เส้นอยู่ตรงตรงท้องมันอย่างเงี้ยค่ะ ให้จิ้มลงไปเลยนะคะ ควักครั้งที่หนึ่งค่ะ สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด ค่ะ ครั้งที่แปดลงที่ เอ็กซ์ หนึ่ง นะคะ ลงที่ เอ็กซ์ หนึ่ง โอเค จากนั้นรวบทั้งหมดแปดครั้งค่ะ ปล่อยปลดไปครั้งที่สองนะคะ เราจะปลดทั้งหมดแปดครั้งทีละสองห่วงค่ะ หนึ่ง โอ้เอามาทำไมสามเนี่ย หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด ค่ะ ก็คือครั้งที่แปดนี้ก็คือจะมีสามห่วงนะคะจบแถวที่สองแล้วนะคะ เราจะขึ้นแถวที่สามค่ะ แถวที่สามเป็นขั้นตอนของการลดห่วงนะคะ จะมีการปลดเพื่อให้ได้มุมโค้งแบบนี้นะคะ จะมีการลดห่วงอยู่สองครั้งนะคะ วิธีการค่ะ มีโซ่หนึ่งก่อนนะคะ และทีนี้ก็พันหัวเข็มค่ะ พันหัวเข็มแล้วมาลงที่ห่วงที่สองนะคะ ข้ามไปหนึ่งห่วง ลงที่ห่วงที่สอง แล้วก็ควักขึ้นมา เรามีไหมนี้สามห่วง แล้วก็ปลดไปเลยค่ะ สามห่วงทีเดียวนะคะ จากนั้นเราก็ควักให้ได้ทั้งหมดหกค่ะ ก็คือไปตาม ลายโซ่นี้เลยนะคะ ควักครั้งที่หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า ห่วงที่หกลงที่ เอ็กซ์ หนึ่ง นะคะ ลงที่ เอ็กซ์ หนึ่ง ตามแพทเทิร์นนี้ก็คือสามเส้นนี้นะคะ ลงที่ เอ็กซ์ หนึ่ง เหมือนกันนะคะ แล้วทีนี้จะปลดทั้งหมดห้าครั้งนะคะ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า อย่างนี้นะคะ หนึ่ง ปลดทีละสองค่ะ ส สอง สาม สี่ ครั้งที่ห้าก็คือมีสามห่วงนะคะ รวบทีเดียวเลยค่ะ อ่า เราจบ ซีกฝั่งนี้แล้วนะคะ ต่อไปจะเป็นแถวที่สี่ค่ะ ก็จะเป็นการเพิ่มห่วงนะคะ เพิ่มห่วงขึ้นมาถักขึ้นด้วยโซ่สองค่ะ หนึ่ง สอง พันหัวเข็มก่อนนะคะ แล้วก็มาจิ้มลงโซ่ที่สองค่ะ โอเค ควักขึ้นมาหนึ่งครั้งแล้วนะคะ แถวนี้จะควักให้ได้ทั้งหมดเจ็ดครั้งค่ะ ก็ไปตามลายโซ่เลยนะคะ เราจะควักได้เจ็ดครั้ง สอง สาม ก็จะแน่นหน่อยนะคะ สาม สี่ ควักมาได้สี่แล้วนะคะ สี่ ห้า หก ห่วงที่เจ็ดนะคะ เราไปลงที่ห่วง เอ็กซ์ สอง นะคะ เอ็กซ์ หนึ่ง สามเส้นเต็มแล้วลงช่อง เอ็กซ์ สอง นี่ค่ะ ก็คือห่วงถัดไป ค่ะ อันนี้ก็คือควักมาได้เจ็ดครั้งแล้วนะคะ แล้วเราก็ปลดทีละสองห่วงเหมือนเดิมค่ะ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก ครั้งที่เจ็ดนะคะ ครั้งสุดท้ายจะเหลือสามห่วงค่ะ รวบทีเดียวนะคะ ต่อไปแถวที่ แถวที่สี่จบแล้ว แถวที่ห้านะคะ ก็จะมีการควักทั้งหมดแปดครั้งนะคะ ก็ทำโซ่หนึ่งก่อนนะคะ โซ่หนึ่ง ค่ะ แล้วก็พันหัวเข็มนะคะ จิ้มลงห่วงที่หนึ่งนะคะ จิ้มลงห่วงที่หนึ่ง โซ่หนึ่งพันหัวเข็ม จิ้มลงห่วงที่หนึ่ง ควักขึ้นมาค่ะ ควักได้แปดครั้งนะคะ ไปตามรอยโซ่ห่วงอันนี้นะคะ ที่เราเห็นแถบอันนี้ ก็จะควักได้ทั้งหมดแปด โซ่นะคะ แปดห่วงสอง ห่วงที่แปดอยู่ที่ เอ็กซ์ สอง นะคะ อ่า ควักขึ้นมาแล้ว ปลดทีละสองห่วงค่ะ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด ครั้งสุดท้ายจะเหลือสามห่วงจากที่เราพันหัวเข็มก็รวบทีเดียวค่ะ แถวสุดท้ายของแพทเทิร์นแล้วนะคะ จะเป็น part ของการปลดห่วงนะคะ เป็นการจบแพทเทิร์นในที่เราทำใบโคเวอร์นี่นะคะ แต่ละแฉกนะคะ แต่ละแฉกเนี่ยก็คือทำแพทเทิร์นเดียวกันเลยนะคะ จะมีทั้งหมดหกแถว นี่คือแถวที่หกแถวสุดท้ายของเรานะคะ ก็พันหัวเข็มก่อน ที่เราเห็นขีดๆอย่างนี้ก็คือลักษณะของการพันหัวเข็มนะคะแถวนี้เราก็พันหัวเข็ม แล้วก็ข้ามไปหนึ่งแถวนะคะ ข้ามไปหนึ่งโซ่ค่ะ มาจิ้มตรงโซ่ที่สองนะคะ ควักขึ้นมา แล้วก็รวบปลดทีเดียวนะคะ ห่วงถัดไปให้ถักทีค่ะ คือพันหัวเข็มคือพันหัวเข็มจิ้มในห่วงถัดไปนะคะ แล้วก็ควักขึ้นมา แล้วก็รวบสามห่วง จากนั้นก็คือเป็นการถัก X นะคะ ถัก X ไปอีกสองตัวค่ะ ควักขึ้นมาธรรมดา แล้วก็รวบสองห่วง ควักธรรมดา รวบสองห่วง จากนั้นเป็นการถัก C นะคะ เป็นการปลดห่วงค่ะ ก็คือควักไหม แล้วก็ควักขึ้นมา แล้วก็ควักลอดเลยนะคะ ทำทั้งหมดสามตัวนะคะ ตัวที่หนึ่งแล้วนะคะ ที่สอง ที่สามก็คือลงตรง เอ็กซ์ สอง นะคะ ให้ลงตรง เอ็กซ์ สอง ค่ะ ควักลอด โอเค ครบแพทเทิร์นทั้งหกแถวแล้วนะคะ เราทำให้ได้ทั้งหมดสี่แฉกนะคะหนึ่งแพทเทิร์นก็คือเขาจะใช้ x ไปสองนะคะ เราก็จิ้มลงตามลำดับเลยนะคะ หนึ่งแฉกแบบนี้เท่ากับสามแถวใน หนึ่ง x นะคะ อ่า แล้วก็ เดี๋ยวมาเจอกันตอนที่ครบ สี่แฉกนะคะ ตอนนี้เราถักได้ทั้งหมดสามแฉกแล้วนะคะ ก็จะเหลือแฉกสุดท้ายก็จะครบแพทเทิร์นนะคะ ก็จะครบชิ้นงานค่ะ ก็คือหนึ่งช่วงลายใช้ สอง เอ็กซ์ นะคะทำไปแล้วสามแฉกนะคะ ก็คือใช้ไปทั้งหมดแล้ว หก เอ็กซ์ นะคะ ดังนั้นเราจะเหลือ x ตรงนี้สองช่องพอดีนะคะ แล้วก็ขึ้นชิ้นงานซ้ำตามแพทเทิร์นนี้ได้เลยนะคะตัวสุดท้ายที่ เอ็กซ์ แปด ค่ะ ควักไหมขึ้นมา ควักลอดเลยจบชิ้นงานแล้วนะคะ เราก็ ถัก โซ่หนึ่งครั้งนะคะ แล้วก็ดึงไหมออกได้เลยค่ะ เราจะทำแบบนี้ให้ได้สองชิ้นนะคะ แล้วเราก็เอามาเย็บติดกันค่ะ คือพอเราทำเสร็จมันก็แบบจะไม่ค่อยเรียบนะคะ มันจะแบบมีความโค้งงอ แต่ถ้าแบบว่าเราเอามามาเย็บประกบกันนะคะ ก็จะได้ชิ้นงานที่แบบเป็นรูปทรงแบบสวยงามไม่ไม่งอนะคะ ยังไงคอมเมนต์มาได้นะคะว่าเข้าใจการสอนเข้าใจหรือเปล่านะคะ ขอบคุณค่ะ